สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาฝึกการอ่านคำศัพท์ ด้านการถอดรหัสเสียงและตัวอักษรนะคะ ก่อนอื่นที่เราจะไปเข้าสู่เนื้อหานะคะ เรามาฝึกออกเสียง A ถึง Z ก่อนนะคะ ออกเสียงในแบบของ Phonics ค่ะ เด็กๆค่อยๆฝึกนะคะ ไม่ต้องรีบนะคะ ออกเสียงให้ชัดเจน แล้วก็จดจำเสียงของ ตัวอักษรแต่ละตัวให้ได้นะคะ ถ้าจำไม่ได้ พอเราไปเจอคำศัพท์ เราอาจจะ อ่านไม่ได้นะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ A A B B C K D D E A F G G H H I E J J K K L L M M N N O O P P Q Q R R S T T U R V V W W X Y Y Z ค่อยๆสะกดแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ เราจะมาถอดรหัสเสียงและตัวอักษรกันนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ อย่างลำดับที่1เนี่ย ตัว B นะคะ ออกเสียง B ตัว A ออกเสียง A ตัว G ออกเสียง G ดังนั้น สเต็ปที่1เนี่ย เราก็จะออกเสียงก่อน 1 กับสเต็ป1กับสเต็ป2เนี่ย จะคล้ายๆกันนะคะ แล้วก็ สเต็ป3ถึงจะรวมคำค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ B A G B A G bag ถุงกระเป๋า เกอะเก เกอะเก แกก ปิดปาก เนอะเก เนอะเก แนก จูจี้ เทอะเก เทอะเก แท็ก แถบป้าย เวอะเก เวอะเก แวก กระดิก หางน้องหมากระดิกอยู่นะคะ เคอะเน เคอะน แคน กระป๋อง ฟอะเน ฟอะน แฟน พัดลม มอะเน มอะน แมน ผู้ชาย เพอะเน เพอะน แพน กระทะ V N V N van รถตู้ K up K up cap หมวกแก๊ป L up L up lap ตัก น้องนั่งบนตักคุณแม่นะคะ M up M up map แผนที่ N up N up nap งีบหลับ B at B at bat ค้างคาว K at K at cat แมว F at F at fat อ้วน H at H at hat หมวก M at M at mat เสื่อ เสื่อสำหรับปูนั่งนะคะ R at R at rat หนู สำหรับท่านผู้ปกครองนะคะ อาจจะฟังแล้วก็ อาจจะ สงสัยนะคะว่าทำไมคุณครูถึง เน้นเสียงตัวสุดท้าย เพราะว่าอย่างปกติ ที่เรารู้กันนะคะ คือเอาคำศัพท์ง่ายๆหน่อยนะคะ ที่ เห็นชัดเลยนะคะ อย่างเช่น ภาษาอังกฤษคำว่าแมวเนี่ยเราจะ อ่านว่า cat แต่ทำไมคุณครูถึง ออกเสียงเป็น cat เพราะว่า วัตถุประสงค์คือเราอยากจะให้เด็กอะค่ะเขาจำเสียง ตัวอักษร ในคำศัพท์ให้ได้ ก็เลย เน้นการออกเสียงทุกตัวเลยนะคะ โดยเฉพาะตัวด้านหลังสุด แล้วเดี๋ยว พอเขาโตขึ้นหน่อยนึงเขาเรียนใน step ต่อไปนะคะ เขาก็จะรวบคำให้สั้นลงค่ะ เขาก็จะออกเสียง ให้มัน สั้นลงนะคะ สำหรับ vowel A นะคะ หรือว่าตัวสระ A คุณครูก็ ขอจบเนื้อหาเพียงแค่นี้นะคะ คำตัวอย่างก็จะมี 20 คำนะคะ ให้เด็กๆก็ค่อยฝึกกันนะคะ สวัสดีค่ะ